นิสสันนาวาร่า King Cab ตัว S ปี สองพันยี่สิบ คันนี้นะครับผมบอกเลยว่ารถสวยสภาพเดิมขายราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อนงวด ห้าพันสามร้อย บาทตลอดสัญญาครับ มาดูความสวยครับ คันนี้ได้รถสีเทาเดิมโรงงานหรือสีบรอนซ์เงินนั่นเองนะครับ ด้านหน้าตัดมาด้วยไฟหน้าแบบสวยๆแบบนี้เลยนะครับ เป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจน สวยมากใสกริบนะครับ ด้านล่างก็ออกแบบมาสวยนะ ตรงกลางมาด้วยโลโก้นิสสันเคลือบมาด้วยสีโครเมียมแบบนี้ครับ ไปดูภายในกันต่อครับ ภายในเป็นสีเทาแบบนี้นะครับผมมาด้วยพวงมาลัยเดิมๆนะครับ มีแอร์แบ็กคู่หน้าเรียบร้อย คันนี้เลขไมล์น้อยมาก เจ็ดหมื่นเก้าพัน กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับอ่ะช่องกลางมาด้วยอ่าช่องแอร์นะครับผมแอร์เย็นปกติ แล้วก็เครื่องเสียงเล่นได้ปกติ อาร์ค ยู เอส บี เล่นได้ครับผม คันนี้เกียร์ธรรมดา หก สปีดครับ พร้อมใช้งานเลยนะ มาดูเครื่องยนต์ครับ คันนี้นะผมสตาร์ทเครื่องให้ดูเลยนะครับ เครื่องยนต์นิ่งกริบเลย คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองพันห้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้านะครับผมอ่าด้านหน้าเดิมทุกจุดนะ เม็ด อาร์ คิว ซี เดิมๆโรงงานนะครับผมรูกลมรูเหลี่ยมต่างๆ ครบนะอ่ะคันนี้ถ้าลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับผมโทรหาผมได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ครับ